มุมไปเรื่อยๆวันนี้จะพาไปกันที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพราะมีขบวนของคาวบอยชายหญิงที่พากันร้องรำทำเพลงตอนแรกคิดว่าเป็นงานแฟนซีซะอีกแถมยังพากันไปขึ้นรถตุ๊กๆด้วย มองไปมองมาอ้าวที่แท้นี่ก็ขบวนขันหมากไปขอสาวนี้เองแหละครับคุณผู้ชมคณะคาวบอยคาวเกิลได้ถือฤกษ์ 9:09 น.เคลื่อนขบวนออกจากบ้านในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ไปยังบ้านเจ้าสาวตลอดเส้นทางนี่ก็ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานพี่วิรัตทองกิมอายุ 48 ปีเจ้าของงานแหละครับก็บอกว่าที่จัดเป็นรถขบวนตุ๊กๆเนี่ยเพราะว่าตัวเองนะมีอาชีพขับรถตุ๊กๆประจำวินอยู่หน้าสถานีรถไฟหาดใหญ่ จนสร้างเนื้อสร้างตัวได้พอถึงวันที่ลูกชายแต่งงานเนี่ยเลยชักชวนเพื่อนๆที่ขับรถตุ๊กๆด้วยกันมาร่วมขบวนขันหมากเพื่อเชิดชูอาชีพขับรถตุ๊กๆที่สุจริตแม่แน่นอนจริงๆแหละครับพี่ครับ